นำตัวครับผม
สวัสดีครับ ผมยอดมณีสนจากคาเฟ่ครับ
วันนี้เจอกันสามต่อนี่ถือว่าเป็นภาคที่สามนะ
ครับผม
ชนะเขาหนึ่ง
เสมอ
เสมอหนึ่ง
ครับ
วันนี้พิกัดเท่าไหร่
106 ปอนด์ครับ
แล้วรอบที่แล้วที่ชกกับเขาร้อยเท่าไหร่
105 ปอนด์ครับ
อันไหนดีกว่า105กับ106
105ดีกว่าแน่นอนครับ
พอเรานี่เวท106นี่มันไม่เต็มใช่ไหม
ครับ
อ๋อเราซ้อมอยู่ที่ไหนที่
สอนสนจากคาเฟ่ครับ
จังหวัดตรังอะนะซ้อมมากี่วันเบ็ดเสร็จ
ครับ ประมาณ2 อาทิตย์ครับ
เราก็ประเภท
ในเข่าครับ
มวยเข่าสามต่อนี่ที่ชกกันมาสองครั้งก็มีอะไรน่ากลัวมั้ง
มีแข้งครับ
เราก็ตามสไตล์ของเรานะแล้วแต่จังหวะนะ
ครับ ครับ
ชกมวยมาทั้งหมดเท่าไหร่แล้วตอนนี้
ประมาณ50 ครั้งครับ
50 ครั้ง ความสูงเท่าไหร่
164ครับ
น้ำหนักของเราปล่อยๆเท่าไหร่
ประมาณ51ครับ
สามไฟต์หลังของเราเป็นไงผลงานเรา
ชนะ2เสมอ1ครับ
ล่าสุดที่เสมอนะ
ล่าสุดชนะครับ
ชนะใครวะนะ
เคนครับ
ที่นี่ไหม
ที่อ้อมน้อยครับ
ดำเนินอ้อมน้อยใช่ไหมอ่ะฝากแฟนคลับเชียร์นะวันนี้
ครับฝากเชียร์ด้วยครับวันนี้เต็มที่แน่นอนครับ
โอเคไปโชว์ดีครับ แนะนำตัวทางบ้านครับ
ครับผมสามต่อสมชัยครับ
วันนี้ร้อยเท่าไหร่อ่ะ
106ครับ
รอบที่แล้วเราชกร้อยเท่าไหร่
รอบแล้ว106ครับ
ก็เวทนี้โอเคนะ
ครับ
ต้องคุมไปเวทนี้ สัก3 โล 4 โลได้ไหม
3 โล 4 โล
ซ้อมอยู่ลำปางเหมือนเดิม
ครับ
กี่วันนะ
2-3 ที่ครับ
แล้วในค่ายมันมีกี่คนตอนนี้ซ้อม
มี3-4 คนครับ
ก็ล็อกคอแขนอะไรก็โอเคนะก็คือคู่ปล้ำคู่ซ้อมก็ยังมีนะ
ครับ
เราสูงเท่าไหร่ความสูงเรา
167ครับ
น้ำหนักของเราปล่อยๆเท่าไหร่
52ครับ
ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
18ครับ
วันนี้เจอใคร
ยอดมณีครับ
เคยชกกับเขาไหม
เคยครับ
ที่เคยที่นี่ไหม
ที่นี่นะครับ
ที่แพ้เขาจะหรือว่าไง
แพ้กับเสมอครับ
แพ้กับเสมอนี่ไฟที่สามอ่ะดิ
ครับ
โอ้ยังไม่ชนะเขาเลยนะ
ยังครับ
วันนี้ต้องจัดการแล้ว
ครับ
เขามีอะไรน่ากลัวมั่ง
ก็ มีเข่าครับ
มีเข่า
ครับ
เรานี่สู้ไหนไหมวันนี้
สู้ครับ
ซ้อมมาอย่างดี
ครับ
อ่ะเราชกมวยมาทั้งหมดกี่ครั้งแล้วตอนนี้
60 กว่าครับ
60 กว่าสามไฟต์หลังเป็นไงผลงานเรา
รับรองแพ้เสมอแพ้1เสมอ1แล้วก็ชนะ1ครับ
ก็มีครบทุกอย่างวันนี้ก็106เหมือนเดิม
ครับ ครับ
เอาละเป็นคนจากจังหวัด
ลำปางครับ
อ่ะฝากแฟนคลับเชียร์หน่อย
ฝากชาวลำปางช่วยเชียร์เป็นกำลังใจด้วยครับเย็นนี้เต็มที่ครับ
โอเคขอโชคดีครับ